สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ก็คือมาสำรวจน้ำอยู่ที่ลำตะคองนะครับ และก็ได้มา อุ่นเครื่องรถด้วยนะครับพอดีผมก็จอดนานนะครับ วันนี้ก็เลยผ่าน มาแวะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเห็นมองไปเห็นน้ำลดลงกว่าครั้งก่อนที่ผมมา อาทิตย์ก่อนโน้นนะครับ ลองขับลงมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าน้ำมันลงมากกว่าเก่าเยอะนะครับ ถนนมิตรภาพสายเก่าที่จมมาหลายปีครับ ปีก่อนนั้นก็โผล่มาให้เห็นผมเคยลงอีพีครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้มันลงไปเยอะนะครับ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ ทิ้งช่วงแล้วก็ตกไป ที่อื่นนะครับ ทิ้งช่วงพอทิ้งช่วงปุ๊บ ดินมันก็จะแห้งนะครับ ไม่อุ้มน้ำนะครับ ก็เลยทำให้น้ำหายไปเยอะนะครับ หายไปมากๆ ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า บ้านเราเขื่อนลำตะคองน้ำลดเยอะนะครับ การที่ชาวบ้านได้ทำเกษตรทำอะไรก็ได้วางแผนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับฝากเพื่อนๆกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเกษตรกรที่ทำปลูกผักแล้วก็ทำข้าวอยู่จะได้วางแผนการใช้น้ำถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหว่านอย่างเดียวครับรอหน้าฝนถึงเวลาเราจะหว่านอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ต้องดู เป็นปรากฏการณ์เอลนีโญที่เขาบอกนะครับ เพราะว่าปีนี้ถึงปี 70 นะครับ น้ำจะแล้งมากๆนะครับ ลองติดตามดูนะครับ ผมจะถ่ายเพื่อนๆได้ดูในลำตะคองนะครับ เพื่อนๆลองดูครับ นี่กลางเขื่อนนะครับ ถนนมิตรภาพสายเก่าที่จมมานานนะครับ นี่คือความแห้งแล้งนะครับ น้ำมันลดลงไปเยอะนะครับ นู้นนะครับ ปลายเขื่อนแทบไม่มีน้ำแล้วนะครับ มีน้ำแค่อยู่ระหว่างกลาง อยู่ระหว่างปลายๆที่ปล่อยน้ำออกนะครับ เดี๋ยวขับรถวน ให้เพื่อนๆชมวิว แล้วก็ชมบริเวณน้ำที่มันแห้งนะครับ ก็มีประชาชนมี นักท่องเที่ยวมาถ่ายนะครับ แล้วก็มานั่ง ดูวิวนะครับลมแรงมากๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็น แนวทางให้ประชาชนแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ปลายเขื่อนนะครับ ได้วางแผนการใช้น้ำนะครับ เพราะว่า น้ำ น่าจะไม่พอนี่ก็เดือนสิงหาแล้วนะครับ สิงหากันยาตุลาก็หมดแล้วนะครับ กันยาก็น่าจะหมด ฝนนะครับ เพราะว่าเอลนีโญนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตกทุกที่นะครับ ตกเป็นบางจุดบางช่วงที่เป็นช่วงมรสุมนะครับ เช่น อีสานบนนะครับ เหนือบนนะครับ อีสานล่าง เช่นโคราชอย่างนี้ครับ มันตกเป็นปะปลายนะครับ ตกเป็นบางช่วงบางอำเภอเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทิ้งช่วงไปนะครับ ก็ทำให้พื้นที่ ในที่นั้นๆ แห้งแล้งนะครับ ไม่สามารถที่จะกักเก็บน้ำได้นะครับ นี่ครับน้ำแห้งมากๆเลย ผมก็ขับวนลงไปข้างล่างโน้นดูนะครับ เห็นหอยเห็นอะไรเต็มเลยครับ รอยหอยปูปลาที่ มันน้ำไม่แห้งแล้วก็ลงมันลงไม่ทันนะครับ มีแต่เปลือกหอยแล้วก็ปลาก็ ตายก็มีนะครับ ที่ติด แหติดอะไรเขานะครับติดมองน่าจะเป็นมอง ให้เพื่อนๆลองดูลองติดตามดูนะครับเดี๋ยวจะถ่ายวนไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าเขื่อนลำตะคองบ้านเราน้ำมันลดไปมากๆนะครับ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมานั่ง ชมดูนะครับว่าน้ำมันลดไปเยอะนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็ลงมาทางวัดได้เลยนะครับ ก็ขับตรงมาได้เลยนะครับ เพราะว่า มันแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆสำรวจน้ำที่มันแห้งลงไปเยอะๆเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ มีเศษหอย เศษปลานะครับ ที่จมอยู่นะครับ ก็ใส่รองเท้ามาด้วยนะครับ ระวังจะ บาดเท้าแล้วก็ตำเท้าได้นะครับ มีรอยปลาตายนะครับ พื้นที่ ชั้นล่างมีแต่หอยเยอะมากนะครับ เปลือกหอยเพียบเลยนะครับ เหมือนสุสานหอยเลยครับ เนี่ยหอยเต็มนะครับ ต้องใส่รองเท้า เดินด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสำรวจให้เพื่อนๆได้ดูกัน น้ำแห้งเยอะ มีเศษหอย ปลาที่ตายอยู่จากการ หาของ ชาวบ้านนะครับติด ไม่ติดมองติดแหนะครับ แล้วก็เอามาขึ้น ไม่ทันก็ แค่น้ำเน่าอยู่ บางพื้นที่ก็ชุ่มฉ่ำนะอยู่นะครับ ก็ไหลลงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปสำรวจทางทิศตะวันตกนะครับ ลองไปกันเลยครับ ก็จะขับ พาเพื่อนๆไปดูให้สุด ทางทิศตะวันออกนะครับพอดีเขา ตกปลากลัวจะเสียงรถจะไปรบกวนเขาก็เลยต้องวนกลับนะครับ แล้วขับไปดูแค่ จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับรถ พอเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆที่อยากจะมานั่งเล่นนะครับ ชมวิวนะครับสวยๆหรือมานั่ง พาเพื่อนมานั่งกินข้าวนะครับ ตกปลาตรงนี้นะครับ ด้านปลายนู้นเห็นเขาตกปลากันเยอะอยู่ครับ พอรถตกก็เสียงดังด้วยครับเลยไม่กล้าไปรบกวนเขานะครับได้วนกลับตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นพอเป็นแนวทางเผื่อใครอยากจะมาขับรถเล่นนะครับ ก็ได้ดูธรรมชาติแล้วก็นั่ง ทานอาหารกันได้นะครับ นั่งหาร่มมานั่งทานอาหารบางคนก็มานั่งแคมปิ้งนะครับ นั่งแคมป์กินข้าวกินส้มตำกันตรงนี้นะครับ เพื่อพักผ่อนนะครับ วันหยุดยาวๆหรือวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์มานั่งชมวิวกันได้นะครับ ช่วงเย็นอากาศจะดีครับ ช่วงเย็นแล้วก็มีทางทิศตะวันตกนะครับ ก็มีขายของอยู่มีปลาเผาปลาย่างที่ชาวบ้านเขาหามาขายนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมมุมบนนะครับ เดี๋ยวขับรถชม เหมือนชายหาดนะครับที่ลงไปนะครับ ที่น้ำมันแห้งนะครับ มีแต่ทรายครับ เปลือกหอยนะครับ เยอะเลยครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับ ขับรถมา นั่งเล่นนะครับ ชมวิว ช่วงเย็นๆผมว่าน่าจะอากาศดีนะครับ ดูตะวันตกดินสวยๆนะครับ นี่ครับน้ำแห้งมาถึง ระหว่างกลางเลยครับ น้ำแห้งมากๆครับ ผมจะขับรถวนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับบางคนยังไม่มาอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดไม่เคยเห็นว่าน้ำมันแห้งขนาดนี้นะครับ บางคนก็ ดูแต่ฝนนะครับต้องดูน้ำด้วยว่าน้ำมันอยู่เหลือเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับเขื่อนลำตะคองเรานะครับ ดูน้ำมันแห้งเยอะนะครับรอยขับรถลงมาครับ มีนักท่องเที่ยวหรือว่าเพื่อนๆที่อยากจะมาขับรถเล่นมาเที่ยวนะครับ มานั่งชมวิวนะครับ ขับรถมากางเต็นท์นะครับ มา นั่ง ชมบรรยากาศนะครับ นานๆจะได้เจอเห็นลำตะคองของเรานะครับ ว่ามันแห้งเยอะขนาดนี้นะครับ บางคนก็ยังไม่เคยมานะครับ ผมมาบ่อยแล้วผมอยู่แค่นี้มาอุ่นเครื่องบ่อยนะครับพอดียังไม่เคยได้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะได้เห็นช่วงปีก่อนนู้นนะครับที่ถ่ายเขาหว่านแหนะครับ ช่วงปลายๆเขื่อนนู้นนะครับ ตรงท่างอยนะครับ วันนี้ก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้ขับรถไปเพราะว่าลมแรงมากๆครับโดรนบินสู้ไม่ไหว ก็ถ่ายพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ อยากจะขับรถลงมาสักครั้งบางคนก็สอบถามมานะครับ ขับได้ครับ ขับลงมาได้ครับ ลองชมดูครับ ลมแรงมากๆครับเพื่อนๆท่านใดอยากจะมานะครับ หาซื้อส้มตำซื้ออะไรมาลงมากินนั่งกินเปิดท้ายนั่งกินดูนะครับ แล้วก็แดดไม่แรงด้วยครับ เป็นเหมือนเมฆปกคลุมแต่ฝนมันไม่ตกนะครับ ฝนไปตกในจุดที่แห้งแล้งนะครับ ตอนนี้ก็ตกเป็นบางจุดนะครับ ที่ที่เขาให้ตกมันก็ไม่ตกนะครับ ไปตกบางจุดบางช่วงนะครับ เป็นภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนนะที่เจอฝนหลายวันติดต่อกันนะครับ อ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนลำตะคองเขื่อนใหญ่นะครับ เป็นเขื่อนที่หล่อเลี้ยงหลายพื้นที่นะครับสีคิ้วสูงเนินโนนสูงไล่ไปโน่นนะครับ ถ้าน้ำเยอะก็จะปล่อยออกให้ประชาชนได้ใช้น้ำกันนะครับ ปีหน้าผมว่าแล้งแน่นอนนะครับ เพราะว่าฝนเหลืออีก2 เดือนเท่านั้นเองลุ้นพายุให้มันเข้านะครับ แต่ว่าช่วงนี้พายุตีขึ้นแถวญี่ปุ่นแถวจีนแถวเกาหลีนะครับ น้ำท่วมจีน ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ น้ำไม่มาบ้านเรานะพายุ เจอแต่หางนะครับ เจอแต่ภาคอีสานกับภาคเหนือตอนบนนะครับ ของเราภาคอีสานตอนล่างนะครับ น้ำแห้งนะครับฝนทิ้งช่วงนะครับ หลายพื้นที่ ก็น้ำแห้งนะข้าวตายก็เยอะนะครับ ก็เลยพามาสำรวจให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่นะครับขับรถมาลงมาได้ครับ ตรงวัดก็ลงมาได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ บางคนจะได้เห็นนะครับ อยู่หลายอำเภอหลายพื้นที่มาเปิดดูจะได้วางแผนการใช้น้ำถูกนะครับ กรมอุตุก็บอกให้ขุด บ่อเก็บไว้นะครับ สัก ลึกสัก6 เมตรนะครับ เพราะว่าน้ำจะแห้งนะครับ พื้นที่จะไม่พอ กักเก็บน้ำนะครับ น่าจะแล้งไปหลายปีนะครับ แต่ปรากฏการณ์ของเอลนีโญ่และธรรมชาติอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับลองติดตามดูนะครับ พื้นที่ในการใช้สอยของน้ำนะครับ เพื่อนๆท่านจะได้วางแผนถูกนะครับ การใช้น้ำนะครับ ผมว่าต้องเดือดร้อนแน่นอนนะครับ หลายพื้นที่ ที่รับน้ำจากลำตะคองนะครับ ที่ไม่มีพื้นที่น้ำกักเก็บก็ให้เตรียมตัวไว้นะครับดูไว้พอเป็นแนวทางในการ ทำเกษตรนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับเพื่อนๆครับที่ ชมและติดตามกดติดตามกันนะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวที่พอจะแนะนำแถวบ้านได้ก็จะมาถ่ายเพื่อนๆให้ดูกันนะครับนี่ครับทางลงตรงวัดนะครับ เลี้ยวลงมาผ่านวัดลงมาได้เลยนะครับเพื่อนๆท่านใดอยากจะมานั่งเล่นขับรถชมวิวคลายเครียดนะครับจากการทำงานในสิ่งต่างๆนะครับ ที่เราผ่านมาทั้งชีวิต ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีที่ผ่านมานะครับ อยากมาจะผ่อนคลายนะครับ ก็ทำมาได้ครับลงไปเลยครับด้านล่างครับหาอาหารมานั่งกินได้นะครับขยงขยะก็อย่าไปทิ้งนะครับ เก็บไปด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ นี่ลงมาตรงวัดได้เลยนะครับ มาง่ายๆครับ เอาไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ